สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็มาพบกับเศรษฐสนุก Channel นะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยกด Subscribe ช่องนี้นะครับ รบกวน Subscribe เบาๆที่ใต้วิดีโอด้วยนะครับโอเคครับสำหรับในวิดีโอนี้เนี่ยก็จะเป็นวิดีโอที่เราจะมาสอนการใช้โปรแกรม Eview นะครับในการ run linear regression อย่างง่ายนะครับ ก่อนที่เราจะมา run linear regression นะครับ สิ่งแรกที่เราต้องมีก็คือข้อมูล observation ของผมเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด สิบอ่า สิบ ตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับ ก็ประกอบไปด้วย x กับ y ทีนี้นะครับเราก็กดที่ไฟล์นะครับ ตรงนี้อย่าลืมเซฟตัวไฟล์ Excel ก่อนนะครับ ทีนี้เรากดไฟล์นะครับ new work file new work file ตรงนี้นะครับ ให้คลิกใส่ observation ไป สิบ ตัวนะครับ ข้อมูลของผมมี สิบ ตัวแปร ทีนี้ก็มาตรง import นะครับ แล้วก็ import from file ก็เลือกตัวไฟล์ Excel ที่เราได้ทำการเซฟไปนะครับ ก็เปิดนะครับ ตรงนี้มันจะถามว่าจะให้ใช้ชื่ออะไรเราก็ถัดไปจริงเรากดเสร็จสิ้นเลยก็ได้ แต่ว่าอาจจะมาตรวจทานตรงนี้ก่อนอ้ออย่าลืมนะครับ ตรงนี้เนี่ยอย่าไปใส่เป็นภาษาไทย เพราะว่าถ้าใส่เป็นภาษาไทยเนี่ยเครื่องมันอ่านไม่ออกครับ ใส่เป็น x y z a b c ก็ว่าไปครับ ก็ถัดไปเสร็จสิ้น finish นะครับ ทีนี้ก็ได้ตัว x กับ y มาละ ให้เรากด Ctrl ค้างไว้นะครับ แล้วก็คลิกที่ x กับ y นะครับ แล้วก็คลิกขวา แล้วก็ open นะครับ open เสร็จแล้วมาที่ as equation as equation ตรงนี้นะครับ มันก็จะให้เลือกนะว่าจะรันแบบไหน แล้วก็รัน linear ธรรมดาเนาะ ทีนี้นะครับ y x c ตรงนี้มันเรียงกันแบบมั่วๆนะครับ ตัวสมการจะเป็นอย่างนี้ y y เท่ากับนะครับเบต้าศูนย์เบต้าศูนย์นะครับ ตรงตัวเครื่องเนี่ยมันจะใส่เป็นตัว c เดี๋ยวผมว่าอีกทีเนาะใส่เป็นตัว c นะครับ แล้วบวกกับเบต้าหนึ่ง x ใช่ไหมครับ แล้วบวกตัว epsilon อ่าทีเนี้ยตัวเครื่องนะครับ มันใส่สลับที่ครับ แล้วก็รบกวนช่วยขยับตัว c มาไว้ตรงกลางระหว่าง y กับ x นะครับ ที่จริงแล้วเรากดรันไปทั้งอย่างนั้นก็ไม่ผิดนะครับ แต่ว่าถ้าเรารันออกมาแบบนี้นะครับ คือมันจะเรียงเบต้าศูนย์เบต้าหนึ่งให้ฮะ ก็จะได้ print out ออกมา โอเคครับสำหรับในวิดีโอนี้ก็ขอจบการแนะนำการใช้โปรแกรม Eview ในการ run regression อย่างง่าย เท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ